สวัสดีครับผมหนุ่มกันยายน วันนี้เรามาอยู่พบกับช่องแปดเก้าสี่ วันนี้ผมจะมารายงานข่าวเรื่อง กลุ่มเด็กสี่คนได้แนะนำหนังสือ น่าสนใจมากครับ ขอบคุณครับ
ดูเลยเว้ย ผมไม่ดูไง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกระดุเที่ยงเลขที่เก้าม สี่ทับห้าครับ
ผมชื่อเด็กชายพิรการจันเหลืองม สี่ ห้าเลขที่หนึ่งครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือสกูปปี้ดู ตอนมนุษย์ถ้ำปริศนาครับ คนแต่งก็คือเจมส์ เกลซี่
ปีที่พิมพ์นะครับ ปีสองห้าห้าสองครับ ส่วนผู้แปลหนังสือเนี่ยครับอัมพรมิ่งเมืองไทยนะครับ
บทนำเกี่ยวกับการไขปริศนาจากมนุษย์ถ้ำปริศนา และใช้กลต่างๆ เพื่อจับมนุษย์ถ้ำ
เชิญชวนนะครับให้อ่านหนังสือนี้นะครับ เพราะว่าทำให้แบบเราเวลาว่างนะครับ เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ทำให้เราสนุกเพลิดเพลินกับหนังสือนี้เลยครับ
และก็ประโยชน์ของหนังสือเล่มนี้ สามารถฝึกภาษาอังกฤษในตัว และสามารถคิดวิเคราะห์แยกต่างๆได้นะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายรองรับมนัสเถาครับเลขที่ห้าอยู่ชั้นม สี่ทับห้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอริพัฒน์มีจันเพชรอยู่ชั้นสี่สิบห้าเลขที่ห้าครับ
หนังสือเรื่องนี้นะครับคือเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ที่เอ่อเช่นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ และช่วยสามารถลดอาการของโรคได้หลายชนิดครับ
หนังสือเล่มนี้นะครับ มาจากสำนักพิมพ์แม่บ้านนะครับ
ครับผมแต่ที่พิมพ์นะครับคือสำนักพิมพ์แม่บ้านจำกัดนะครับ แล้วปีที่พิมพ์คือสองห้าห้าศูนย์ครับ
อ๋อประโยชน์ของหนังสือเล่มนี้ครับ ได้หลายอย่างครับ ได้รู้จักสมุนไพรครับ แล้วก็นี่ครับใช้รักษาได้ครับ
เนี่ยครับ แล้วก็มีรูปภาพประกอบด้วยครับ
ก็สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากหนังสือนี้ไว้ครับ เพราะว่ามีประโยชน์มากเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับ